อุ้ยน้ำเยอะออกมา
จริงเหรอ โอ้ ป้องกัน ว้าว โอ้พร้อมกินแล้วนี่ เอาละค่ะทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องท่องเที่ยวสะdoodta นะคะแล้วก็วันนี้นะคะ Enjoy นี่ค่ะได้เมลอนมา ทุกคนคะความตั้งใจแรกของ Enjoy เนี่ยคือ Enjoy อยากกินเมลอนหน้าตาเป็นแบบรูปหัวใจอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนขอบนี้เนี่ยมันยังไม่พร้อมมันยังไม่ออกก็เลยได้เจ้าเมลอนที่เป็นลูกกลมๆแบบนี้มาก่อนแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้านะมันเป็นเมลอนสีส้มๆ รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์แบบเป็นพันธุ์ที่มาจากญี่ปุ่นนะคะอันนี้จากฟาร์ม Wisdom Valley ที่เขาไม้แก้วจังหวัดชลบุรีนะคะ
ลูกนี้ใหญ่มากครับ
ใช่ค่ะตอนนี้แขนนี้เริ่มล้าแล้ว <laughs> เป็นเห็นเขาบอกว่าชื่อพันธุ์ว่า Orange Sakura นะคะก็แสดงว่ามันเป็นสีส้มเนี่ยแหละ
นี่ครับทุกคนใน เขามีฉลากติดมาด้วยนะเป็นรูปคุณลุงคนหนึ่งอันนี้ ใช่คุณลุงเจ้าของสวนป่ะผมเห็นใน Facebook นะก็จะเป็นหน้าคุณลุงเลยแหละ แล้วก็นี่เขียนชื่อพันธุ์ไว้ด้วยนะว่าเป็น Orange Sakura 100% เป็น Best Melon นะครับ พันธุ์แท้จากญี่ปุ่นนะฮะ วิข้างหลังฉลากมีเกร็ดความรู้ให้มาด้วยอะ ว่าอะไรเนี่ยออก
เขาบอกว่ามันมีสารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระและแล้วก็ความหอมกับความหวานของมันเนี่ย จะเพิ่มขึ้นสูงสุดหลังจากตัด 3-5 วัน ก็คือถ้าแบบเขาตัดมาอย่างนี้เราเนี่ยก็กว่าคือถ้าทิ้งไว้มันก็จะเริ่มหวานมากอะไรอย่างนี้ แล้วก็ การเก็บรักษาเนี่ยควรตะแคงผลไว้ไม่ต้องตัดตรงขั้วลูกส่วนที่อร่อยที่สุดคือตัวที่ติดกับเมล็ดและเราก็แบบว่าควรแบบว่ายังไงนะใช้วิธีเขี่ยเม็ดออกอะไม่ใช่ไม่ใช้มีดแบบปาดไปทั้งแบบทั้งอันนะนึกออกปะความหวานที่อยู่ตรงนั้นหอมเนี่ยมันจะหายไปเวลากินก็เขี่ยใช้วิธีเขี่ยเม็ดออกแล้วก็กินตรงส่วนที่มันแบบ เยิ้มๆตรงใกล้เมล็ดนั้นด้วย แบบนี้แล้วก็เวลาเก็บก็ให้เก็บในที่อากาศถ่ายเทแล้วก็แช่เย็นไว้
โอ้
แล้วก็วางกับหัวทำให้ความหวานจะ เพิ่มขึ้น โอ้ my god
โอ้โหมีเทคนิคการกินมาให้ด้วยครับ
มีเทคนิคการกินด้วยอ่ะ
แล้วดูกล่องที่เขาแพ็คมาดิครับ ทำมาอย่างดีเลยนะมีแบบลังแบบ
นี่ กันกระแทกมาแล้ว
ให้มันพอดีลูกอ่ะวาง
ไม่ใช่แค่นั้นนะพี่บอย มันมีแบบอย่างนี้ด้วยนะ
แล้วก็ เนาะเหมือนกันกระแทกเลยนะ
นี่อย่างนี้ นี่ สมมติว่าเขากันตรงนี้แล้วใช่ไหม รอบหนึ่งใช่ไหม เขากันตรงนี้แล้วรอบหนึ่งใช่ปะ มันอาจจะยังไม่พอ เขามีตรงนี้ปิดอีกชั้นหนึ่ง
กันหัวอีกครับหนึ่ง
ใช่
อ๋อเพราะมันจะ ฟูขึ้นมานิดนึงนะ
ใช่
ก็อาจจะอย่างนี้ยาก
ใช่ อาจจะเป็นแบบนี้ แล้วก็
แล้วก็กันหัวไว้
ใช่ แล้วก็จะกันหัวไว้เผื่อแบบมีใครแบบเอาอะไรมาแบบทับ ข้างบนอะไรเงี้ย
มันนี้ส่งมาได้สมบูรณ์แบบมากแล้วก็มีรูระบายอากาศตรงนี้นะครับซึ่งเราจะมองเห็นลูกนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเวลาส่งผลไม้สำคัญมากเลยนะทุกคน เวลาส่งผลไม้เนี่ยสำคัญมาก Enjoy เคยสั่งองุ่นครั้งหนึ่ง แล้วแบบกล่องคือส่งมาแบบกล่องมันแบบไม่มีรูเลยอ่ะ มันทำให้ผลไม้คือแบบมันไม่โอเค แล้วทุกครั้งเวลาถ้าสั่งผลไม้มาเนี่ย และ Enjoy เห็นแบบ เฮ้ย กล่องเขามีรูเนี่ย โอเค ใส่ใจละ
คือมันต้องเป็นลังที่เหมาะกับการขนส่งผลไม้นะครับระบายอากาศได้นะ
ใช่ ระบายอากาศได้
มันทำให้ ผลไม้แบบ คือให้มันได้หายใจ ให้มันมีชีวิตรอดนะ โอเคมาถึงสมบูรณ์แบบแล้วก็มาไวด้วยนะครับ
มาถึงเรา อย่างอร่อยอร่อย
วันเดียวเองไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ประมาณวันหนึ่ง
วันเดียว ส่งมาถึงเลย
เพราะว่าฟาร์มเขาอยู่แค่ชลบุรีไง ฟาร์มเนี้ย The Wisdom Valley Farm อยู่ที่ชลบุรี Enjoy คิดว่าถ้าโควิดซาแล้วอยากไป <laughs> เห็นด้วยตาตัวเอง เห็นว่าเขาปลูก หลายอย่างนะ นอกจากเมลอน มีมะเขือเทศ มีอย่างอื่นด้วยอ่ะ แต่ตอนนี้เราจะกินเมลอนก่อนละกัน
ก็ น่าจะพอดีอ่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้รูปหัวใจอ่ะจะอีก 75 วัน
ใช่ใช่ใช่75 วัน
ก็ประมาณสัก2เดือนครึ่ง ที่ฉลากเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคั่วมันเขาจะตัดตอนสดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคั่วมันแห้งเนี่ยเขาบอกว่าพร้อมกินละ เอาลูกสักลูกหนึ่งก่อน
อ๋อลูกนี้ก็ ดีใจเลย ทุกคนคะเวลาที่มีแบบว่าของกินมาส่ง ที่บ้านเนี่ย Enjoy จะแบบพอรับกลับมาวางแล้วเนี่ย Enjoy ก็จะแบบรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันกินได้ยังนะวนดูนะสุกหรือยังเหมือนแบบทุเรียนมาก็คุยกับทุเรียนทุกวันนี่ก็คุยกับเมลอนทุกวันเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะสุกหรือยังเธอกินได้หรือยังอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าอันนี้ต้องแห้งใช่ไหมอันนี้แห้งแล้วเนี่ยกินได้แล้วเนี่ย
เราจะไม่วัดน้ำหนักหน่อยเหรอ
โอ้อยากรู้เหมือนกัน จิตใจมันแบบว่า
อยากรู้ว่าลูกใหญ่นี่มันหนักสักเท่าไหร่นะครับ
จิตใจมันฝักใฝ่ ว่าจะกินก็เลย อุ๊บ
นะครับ
จุ้ง
คราวนี้ลูกเล็กนะครับ 1,775
กิโล7
เอ้ย 1,800 แล้วเอ้ยเดี๋ยวนะ
กิโล8
1,775
เมลอนเขาต้องผ่ายังไงอะ ผ่าลงไปอย่างงี้
เออ
แต่ว่าเวลาที่เราไปกินที่ไร่อะ เขาจะ นี่เวลาที่เราไปกินที่ไร่ใช่ไหมเขาจะทำเหมือนแตงโมแล้วก็ ฝานิดนึงปุ๊บแล้วก็ให้เรากัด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 ไงจำได้ปะ
เออ
อีกอดใจไม่ไหวผ่าเลยแล้วกันนะ ว้าว
อุ้ยน้ำเยอะออกมา
จริงเหรอ ว้าวว้าวว้าวโอ้เสียดายอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
น้ำนี้ต้องหวานแน่เลยอ่ะ
โอ้
เสียดายอ่ะอยากกินอ่ะ
มาทำเขื่อนกันนะฮะ
อยากกินอ่ะไปเอาหลอดมาดูดได้ไหม มันอยากรู้ว่ามันหวานหรือเปล่าอ่ะ
นี่ ดูเนื้อด้านในมันมีน้ำออกมาด้วยครับ
โหหอมอ่ะ
โหนี่น่าจะสุกเต็มที่แล้วเนี่ย
ว้าว โห น้ำแบบไหลจ้อออกมาเลยอะ ว้าว โอ้โห เขี่ยเม็ดเอา ว้าว ว้าว ว้าวทุกคนดู น่ากินอ่ะ น่ากินสุดๆเลย ดูสิ เขี่ยเม็ดออก
ตัดให้มันมีมือถือดิ นั่นแหละแค่นั้นแหละ
ขอกินแบบนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะหั่นเป็นชิ้นๆ แต่ว่าอยากกัดกินแบบนี้ด้วย โอ้แต่ถ้าแช่เย็นจะอร่อยมากกว่านะคะ แต่ว่าอันนี้เอนจอยอยากชิมตอนที่แบบว่ามันแบบ เพิ่งผ่าออกมาจากลูกเลยว่ามันจะแบบ รสชาติยังไง อือหือ หวานมากเลยอ่ะ หอมด้วย อืม หืม นี่ขนาดยังแบบไม่เย็นนะ ถ้าเย็นจะอร่อยกว่านี้อ่ะ อันนี้คือหวานแล้วก็หอมมากเลย อืม หอม หอมคือจุดเด่นมาก หอมอะ หวานกำลังดี เนื้อแบบ สีส้มเนี่ยเนื้อจะแบบไม่ได้กรอบมากนะ แต่ว่าแอนจอยรู้สึกว่ามันแบบนุ่มแล้วก็กรอบหน่อยๆ หอมมาก เดี๋ยวจะลองเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ดีกว่า แล้วค่อยกลับมากินอีกรอบนึงดูซิว่าจะอร่อยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้าเมลอนแบบนี้นะคะ จริงๆเขามีอยู่ เอนจอยเห็นว่าเขามีอยู่หลายสายพันธุ์อยู่เหมือนกัน แต่ว่าพันธุ์ที่เอนจอยกินอันนี้คือ Orange Sakura นะคะ ก็ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีส้มแบบนี้ แต่ว่าที่เอนจอยแบบแนะนำเลย ก็คือมันจะมีเมลอนที่เป็นรูปหัวใจด้วยอ่ะ แต่ว่าอันนั้นแบบต้องรอนิดนึงนะคะ ก็ชื่อฟาร์มเขาชื่อว่า Wisdom Valley อยู่ที่เขาไม้แก้วจังหวัดชลบุรีนะคะ wisdom valley farm นี่
หั่นได้ไหมมันชุ่มมากเลยครับ ถ้ากัดนี่สงสัยระเบิดในปากเพราะว่ามัน ระเบิดน้ำได้เลยอะ <laughs>
เขาบอกว่าไม่ให้แบบผ่าอย่างเงี้ย แบบตัดออกไปทั้งหมดอะไรเงี้ย ใช้วิธีเขี่ยเม็ดเอา
ให้ไม่ถูกทำร้ายมากเกินไปแต่ได้รับความเย็นอยู่
เขี่ยเมล็ด
เพราะมันหวานจริงนะ ระเบิดชุ่มในปากเลย
ใช่
เคยกินเห็นโฆษณาฮอนไหมที่ใส่ปากปุ๊บแล้วน้ำตกพุ่งอ่ะ
ปุ้ ม ปุ้ มแบบนั้นอะ
ภาพมีน้ำตกอ่ะ
หวานมากเลยอะ
<laughs> อันนี้แบบความรู้สึกอย่างนั้นเลยคือกัดเข้าไปปุ๊บพุ่ง
หวานมากเลยอะ เดี๋ยวจะกลับมากินอีกรอบหนึ่งตอนที่แบบว่า หลังจากแช่เย็นไปแล้ว คงจะอร่อยเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า ดีอะ ตอนนี้เราแบบว่า ไม่ได้ไปไหน ก็ กินเมลอนสดๆจากฟาร์ม ที่ต่างว่าเราไปเก็บเองกับมือ ว้าย น้ำท่วมโหทุกคนลองคิดดูนี่ ขนาดเอนจอยแค่ผ่านี้ใช่ปะน้ำมันก็แบบว่าทะลักออกมาขนาดนี้อ่ะ ดู แล้วลองคิดดู ว่าเวลากัดเนี้ยมันจะแบบชุ่มฉ่ำเต็มปากขนาดไหน เยอะ เอ๊ะ เอนจอยเคยซื้อเมลอนมา หลายครั้งเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เคยผ่าแล้วน้ำแบบเยิ้มขนาดนี้ แบบ น้ำหวานทะลักอ่ะ เขี่ยเม็ดตามที่คุณลุงเขาบอก ตุ้ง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  เคเม็ดเซ็ต ได้กลิ่นเลยเนาะ เราจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่นี่ไหมเนี่ย เคลียร์ต่อ เคลียร์ต่อไม่รอแล้วจ้ะ อยากให้เย็นไวๆอ่ะ
นี่แช่เย็นมาเย็นๆเลย สุดยอด
เกือบลืมถ่ายเนี่ยทุกคน
<laughs> กินเพลินเลยครับ
กินเพลินเลยครับมันหอมหวานมาก
อืม อืม
อร่อยกว่าตอนที่กิน ไม่เย็น อีกนะ
อืมยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย
เหมือนมันหวานขึ้นอ่ะ
ของไผ่ก็เอาไปทำไอศครีมนะ
ฉ่ำขึ้น ใครชอบกินสดอ่ะหมายถึงว่าเอาไปให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะเหรอ
ใช่เก็บมาแล้วแช่อย่างเร็วเลยฟึบ ให้เย็นฉ่ำแล้วกินเลย
อืม
อืม
อ่า
อืม
สดชื่น
อืม
อืม มันหอมหวานเนาะ
ยังคงฉ่ำระเบิดอยู่เหมือนเดิมแล้วเนี่ย มาตอนที่ผ่าเนี่ยจำได้ว่าน้ำมันกระจายใช่ไหม มันนี่เหมือนกัน เวลาเรากัดเข้าปากความรู้สึกเหมือนแบบ น้ำจะแตกระเบิดอยู่ข้างในฟรุบ
อืม
เลย
ใช่เหมือนเต็มไปด้วยน้ำหวานอ่ะ
เอาละครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิว แคนตาลูปนะครับใช่ไหมแคนตาลูป
ใช่ค่ะ
จาก
ใช่
เอ้ย เมล่อนครับเมล่อนญี่ปุ่นสายพันธุ์ญี่ปุ่นแท้ๆ
อ๋อ
ซากุระ orange ซากุระ
อืม
ซึ่งปลูกในเมืองไทยในฟาร์มที่จังหวัด
อร่อย
ชลบุรีนะครับชื่อว่าฟาร์ม
ใช่
อะไรนะ
ชื่อว่า wisdom Valley Farm นะคะอยู่ที่เขาไม้แก้วชลบุรี
ถ้ามีโอกาสเราคงจะได้ไปเที่ยวที่นั่นนะครับ
อืม
ผมเห็นภาพใน ฟาร์มแล้ว
อืม
น่าไปมากเลยดูเขาปลูกเป็นระบบดี
อืม
น่าเที่ยว
ใช่ตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้ก็สั่ง ทุเรียนมาจากศรีสะเกษมั่งข้าวแรมฟืนมาจากเชียงรายมั่ง แคนตาลูปส่งมาจากฟาร์มที่ชลบุรีบ้าง
<laughs>
<laughs> ถึงแม้จะไม่ได้ไปเห็นแต่ก็ได้กินใช่ไหมทุกคน
แต่ก็ยังอยากไปกินในพื้นที่นะมันคงจะฟินกว่านะ
ใช่ ใช่
ลูกเท่าไหร่ ถ้าจะไม่ผิดประมาณ 300ป่ะ
มีหลายราคา 300
ถ้าเห็นขายในเว็บไซต์นะครับประมาณนั้นแต่ว่า
อืม
ราคา confirm กับทางคนขายอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นขนาดอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่อยู่ที่ขนาด ใช่แต่ถ้าเป็นรูปหัวใจก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
ใช่ ผม
อืม
ก็ให้ราคาประมาณคร่าวๆก่อนแล้วกันประมาณเนี้ยวันหลังเรามีโต๊ะที่มันวางสูงขึ้นอีกนิดนึงไหมแล้วอาหารจะอยู่ใกล้ๆประมาณนี้
อืม อืม
โหเด็ดเลยเนี่ยต้อง
อืม
เอาหนังสือมาวางเนี่ย
อืมอืม
มุมนี้นะ
อืม
โอเค งั้นคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะหาโต๊ะเล็กเพิ่มอีกนิดนึง
อืม
ประมาณนี้
ค่ะ
เดี๋ยวได้กินพอดีเลย
ค่ะ โอเคค่ะ
งำอ่ะ
ทุกคนอยากให้ enjoy สั่งอะไรจากจังหวัดไหนมากินอีก เดี๋ยว คอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะคะ แล้วก็ ใครชอบกินเมลอนนี่ enjoy แนะนำอันนี้เลย หวาน หอม แล้วก็แพ็คมาดีมาก แล้วก็ส่งถึงไวด้วยนะ
หวาน โอเคงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
see you <laughs> โอเค